สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่ออัปเดตล่าสุดกันหน่อยครับคุณผู้ชมสำหรับทางด้านวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบแปด ทีมชาติไทยนะครับซึ่ง ยู สิบแปด ทีมชาติไทยเนี่ยกำลังจะแข่งขันรายการแรกของปีนี้แล้วก็มีแข่งขันอีกรายการหนึ่งก็คือชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยรายการแรกนะครับที่จะทำการแข่งขันก็คือ Princess Cup นั่นเองครับคุณผู้ชมในช่วงของต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายคนนะครับอยากจะรู้ว่าแข่งขันกันเนี่ยถ่ายทอดสดช่องไหนนะครับแล้วก็สีหน้าค่าตาแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างความสูงเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็แข่งกับชาติไหนบ้างตารางการแข่งขันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตรายละเอียดให้ฟังดังนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับ ยู สิบแปด ทีมชาติไทยชุดนี้นะครับมีหลายคนบอกว่าเป็นชุดแห่งอนาคตของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยเพราะว่ามีความสูงที่โดดเด่นซึ่งหลายตำแหน่งนะครับมีน้องๆที่มีความสูงค่อนข้างที่จะดีหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรขึ้นไปหลายคนเลยทีเดียวแล้วก็มีหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรอยู่คนหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับ สำหรับการแข่งขันรายการที่จะถึงนี้นะครับแข่งขันกันในวันที่ แปดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แข่งขันกันที่นครปฐมประเทศไทยนี่เองนะครับเป็นเจ้าภาพจัดทำการแข่งขันโดยที่รายละเอียดเรื่องนี้นะครับรายการ Princess Cup นั่นเองครับคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะมีทีมชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันก็จะมีทางด้านออสเตรเลีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ แล้วก็ไทยนะครับ สำหรับออสเตรเลียนะครับก็มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้ว สำหรับรุ่น ยู สิบแปด นะแล้วก็ทางด้านอินโดนีเซียนะครับเขาจะส่ง วอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู สิบเจ็ด มาแข่งขันว่าอย่างนั้นนะเท่าที่ได้สืบทราบข้อมูลนะแล้วก็ทางด้านมาเลเซียเช่นเดียวกันนะครับก็มีทีมของเขาอยู่แล้วทางด้านฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับก็จะส่งแข่งขันเช่นเดียวกันสิงคโปร์นะครับก็จะส่งแข่งขันปกติเหมือนกันนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อ สิบสี่ รายชื่อออกมานะครับตอนนี้มี สิบแปด รายชื่อซึ่งจะต้องตัดให้เหลือ สิบสี่ รายชื่อเพื่อที่จะทำการแข่งขันในรายการนี้นั่นเองเดี๋ยวรอประกาศรายชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้มี สิบแปด รายชื่อแต่ว่าจะต้องตัดให้เหลือ สิบสี่ รายชื่อนั่นเอง ทีนี้ครับตารางการแข่งขันนะครับคุณผู้ชม ในช่วงของการแข่งขัน Princess Cup แปดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เริ่มตั้งแต่นะครับวันที่ แปด มิถุนายน คู่แรกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นคู่ระหว่าง ฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์นะครับ แล้วก็คู่ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นคู่ระหว่างมาเลเซียกับออสเตรเลีย คู่ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซีย วันต่อมาครับวันที่เก้ามิถุนายนเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ฟิลิปปินส์พบกับมาเลเซีย เวลา สิบห้านาฬิกา อินโดนีเซียพบกับสิงคโปร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยพบกับออสเตรเลีย ต่อมาเป็นวันที่สิบมิถุนายนเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสิงคโปร์พบกับมาเลเซีย เวลา สิบห้านาฬิกาออสเตรเลียพบกับอินโดนีเซีย และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ วันต่อมาครับวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที อินโดนีเซียพบกับมาเลเซีย เวลา สิบห้านาฬิกาออสเตรเลียพบกับฟิลิปปินส์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิงคโปร์พบกับทีมชาติไทย แล้วก็วันที่สิบสองมิถุนายน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีฟิลิปปินส์พบกับอินโดนีเซีย เวลา สิบห้านาฬิกา ออสเตรเลียพบกับสิงคโปร์แล้วก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาเลเซียพบกับทีมชาติไทยนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็ช่วงวันที่สิบสามเนี่ยจะเป็นช่วงของการแข่งขันชิงอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้า หกนะครับตามเกณฑ์คะแนนที่มีการแข่งขันทำการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบสองมิถุนายนนั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของลักษณะการแข่งขันของ Princess Cup นั่นเองครับคุณผู้ชมแข่งขันกันแบบพบกันหมดห้าแมตช์เลยนะครับส่วนการถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดทางไหนนะครับเท่าที่แอดมินได้สืบทราบข้อมูลมานะ Princess Cup นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ที วี เอ Channel นะครับคุณผู้ชมช่องนี้เป็นช่องถ่ายทอดสดของรายการชิงแชมป์เอเชียโดยตรงเลยนะครับซึ่ง ยู สิบแปด รายการ Princess Cup นะครับก็ถ่ายทอดสดทางช่องนี้ด้วยเดี๋ยวแอดมินนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์แปะเอาไว้ให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้เลยนะครับก็อีกไม่นานครับคุณผู้ชมประมาณ สองอาทิตย์นะครับก็ได้ดูแล้วนะสำหรับทางด้านวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบแปด ทีมชาติไทยต้องบอกเลยว่าเด็กชุดนี้นะครับโอ้โหตัวสูงกันมากๆเลยนะ ทีนี้มาดูรายชื่อของน้องๆนะครับทั้งหมดสิบแปดรายชื่อย้ำว่าจะมีการประกาศตัดรายชื่อจะมีการตัดรายชื่ออีกครั้งหนึ่ง เป็นสิบสี่รายชื่อนะจากสิบแปดนะครับเพื่อที่จะทำการแข่งขันในรายการนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวรอทางสมาคมวอลเลย์บอลประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับสิบแปดรายชื่อที่มีชื่ออยู่ รุ่น ยู สิบแปด ทีมชาติไทยที่กำลังฝึกซ้อม รอทำการแข่งขันสองรายการใหญ่ของปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ก็จะมีเซตเตอร์จะประกอบไปด้วย กนกวรรณเตียนสิงห์โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร กรกนกชาบำเหน็จโรงเรียนวังจันทร์วิทยาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ปันทิตาคงนอก โรงเรียนสุรนารีวิทยาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ตำแหน่งหัวเสาครับจะมีณภัสสรพุ่มนิน หรือว่าน้องปายนะครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร คนนี้แหละครับที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยตอนนี้นะครับ จับตาให้ดีนะ แล้วก็จะมีทางด้านวิสรุตา เสงนาโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร อาทิตยาแก้วนอกโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ฐานิตาเอี่ยมละออโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร สุภาวดีพันวิไลโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ด บ้านหนองพังแคสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ชนิดาภาช่องเจริญโรงเรียนสุรนารีวิทยาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ตำแหน่งบีหลังครับ สสิการกันอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์โรงเรียนกีฬาเทศบาลสองวัดสว่างคงคาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ต่อมาตำแหน่งบอลเร็วหรือว่าบอลสั้นนะครับ ประกอบไปด้วยณัฐริกาวสารวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร เนตรชนกพุ่มฉัตรวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร สศิธรเจตะโรงเรียนสมานคุณวิทยาทานสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สศิวิมลจงจิตโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ณัฐวรรณ ท่วมจอกโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ต่อมาตำแหน่งตัวรับอิสระหรือว่าริเบโร ปาริตาเหลี่ยมทองหลางโรงเรียนสุรนารีวิทยาสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร และสุภานิชากระจ่างวงโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร นี่ก็เป็นรายชื่อทั้งหมด สิบแปด รายชื่อของวอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู สิบแปด หรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทีมชาติไทยที่กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ตอนนี้นะครับ เขาเก็บตัวฝึกซ้อมระหว่างวันที่ สิบเก้า เมษายน ถึง เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเก็บตัวฝึกซ้อมที่จังหวัดชลบุรีนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ จะมีการประกาศรายชื่อ สิบสี่ รายชื่อเพื่อลุยรายการนี้ก่อน ซึ่งรายการทั้งหมดมี สอง รายการในปี สองพันยี่สิบสี่ ของ ยู สิบแปด ที่จะมีการแข่งขันนะ ก็จะมีนะครับรายการ Princess Cup ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับ จัดขึ้นที่ประเทศไทย แล้วก็จะมีวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือว่ารุ่น ยู สิบแปด ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครับ จะแข่งขันกันที่นครปฐม ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ ก็แข่งขันกันใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็ถือได้ว่า Princess Cup เนี่ยเป็นการวอร์มเครื่องก็แล้วกันนะครับ สำหรับรุ่น ยู สิบแปด คุณผู้ชม ทีนี้นะครับรุ่น ยู สิบแปด เนี่ยนะครับมีความสำคัญอย่างไรต่อไปนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่น ยู สิบแปด เนี่ยในปีถัดไปคุณผู้ชมจะเป็นในเรื่องของการ qualify ไปเป็น ยู สิบเก้า นะครับแล้วก็จะเป็นการชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ต่อไปนั่นเองนะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ สำหรับชิงแชมป์เอเชียเนี่ยมันมีความหมายก็คือถ้าเกิดว่า ทีมไหนนะครับที่สามารถที่จะ ทำผลงานได้ดีแล้วก็เข้าเกณฑ์ในการชิงแชมป์โลกเนี่ยปีหน้าก็จะมีรายการ ไปชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เป็น ขยับ เป็น ยู สิบเก้า นั่นเองนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับมาติดตามชมเชียร์ให้กำลังใจน้องๆกันนะครับรุ่นนี้ค่อนข้างสูงมาดูว่า จะ เป็นกองทัพที่แข็งแกร่งให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นใหญ่ต่อไปในอนาคตได้ดีหรือไม่อย่างไรมาติดตามกันต่อไปครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ